เมนูอิหยังอีกอ๊อด
<laughs> เมนูวันหยุดครับพี่น้องน้ำยาขนมเส้นมื้อนี้ครูอ๊อดเฮ็ดเป็นน้ำยากะทินะครับเนาะพี่น้องบอกว่ารอบหน้านะให้ครูอ๊อดอันบอกขั้นตอนวิธีการเฮ็ดให้น้ำหน่อยนะครับเนาะมาพี่น้องวัตถุดิบก็สิมีประมาณนี้เด้อพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆเฮ็ดอยู่บ้านง่ายๆครับพี่น้องนี่ใบบักกูดกระชายตะไคร้ครับพี่น้องพริกแกง อ่านี่เครื่องในนะครับเนาะไก่ครูอ๊อดจะใส่เป็นโครงเลยเนาะพี่น้องลูกชิ้น มื้อนี้จะเฮ็ดเป็นน้ำยาปลาทูครับพี่น้อง แล้วกะทินี่ซื้อได้ง่ายๆแล้วพี่น้องกะทิหนึ่งโลนะครับเนาะ อันนี้เป็น อ่าหัวหอมแล้วก็กระเทียมนะครับเนาะปอกเปลือกออกด้วยพี่น้องแล้วก็ ต้มน้ำนะครับเนาะพร้อมพริกแล้วก็ใส่ปลาทูไปตอนน้ำเดือดด้วยพี่น้อง อันนี้เขาเตรียมเครื่องไว้ก่อนนะครับเนาะเครื่องกะสิประมาณนี้ครับพี่น้อง มาครับพี่น้องเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมาบอกสูตรพี่น้องเฮ็ดง่ายๆกันครับน้ำเดือดแล้วเอาปลาทูลงไปเด้อพอสุกจักหน่อยก็เอาออกไปกรองครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิใส่เป็นการปั่นเด้อพี่น้องแต่กี้น่ะครูอ๊อดเฮ็ดกับแม่เนาะเฮ็ดสมัยเฮ็ดขายแต่กี้ สามสี่ปีที่แล้วตำกับแม่สองคนนะพี่น้องถ้าสูตรในการตำน่ะก็คือต้องตำพริกให้ละเอียดก่อนแล้วค่อยใส่หอมกับกระเทียมลงไป พริกหอมกระเทียมละเอียดมานี่ใส่เนื้อปลาไปที่หลังเนาะครับเนาะมานี่ครูอ๊อดน่ะเปลี่ยนมาเป็นปั่นครูอ๊อดเลยใส่รวมได้เด้อพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใส่กระชายลงไปอันลำดับสุดท้ายเนาะครับเนาะเนื้อประมาณก็สิได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเฮาปั่นออกมาแล้วเฮาจะได้ประมาณเมื่อกี้เนาะครับเนาะกระชายสีใส่เป็นกระชายสดเด้อพี่น้องไม่ค่อยหอมเนาะครับเนาะมื้อนี้เฮาสิมาตั้งหม้อกันเลยครับ เอาหัวกะทิลงไปครับพี่น้องแต่ว่าเขาเทบ่หมดเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาจะเอาไว้ราดตอนสุดท้ายนำเด้อพี่น้องกะทิพอกะทิเดือดเขาก็เอาเครื่องแกงที่เขาอั่นปั่นไว้ว่าหั่นลงไปนะครับเนาะตามด้วยไก่แล้วก็เครื่องในครับพี่น้อง เอาลงไปล้อให้เดือดครับพี่น้องเติมพริกแกงนิดหน่อยเด้อพอมันหม้อเดือดแล้วเฮาก็ปรุงตามใจเฮาเลยเด้อพี่น้องรสชาติตามปากเด้อพี่น้องย่ำรสชาติตามปากผู้กินเด้อ <laughs> อันนี้ข่อยใส่อันอย่างละเล็กละน้อยก่อนนะครับเนาะถ้าเฮาขาดเฮาเกินอีหยังนะเฮาค่อยสิเติมลงไปอีกครับพี่น้องมันค่อยอันสิบ่เสียรสชาตินะครับเนาะค่อยๆเติมเอาเด้อพี่น้องเอาให้มันถืออันปากจากของนะครับเนาะเสร็จแล้วปรุงในที่ครัวก็จะเอาน้ำมาเติมเด้อพี่น้องเพราะมันข้นเกินไปนะครับเนาะเติมน้ำได้อีกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเฮาก็ซิมเบิ่งถ้าได้รสชาติถูกใจแล้วเฮาก็ใส่ลูกชิ้นลงไปครับพี่น้องเฮ้ยข่อยพากบ่ทัน วันนี้พร้อมหม้อเดือดเสร็จเฮาก็จะราดหัวกะทิที่ครูอ๊อดบอกว่า อันบ่ต้องราดเหมิดนะครับเนาะนี่ตามด้วยใบมะกรูดกับอันใบหอมครับพี่น้องซิมอีกเทื่อนึงว่าได้รสชาติที่เฮาต้องการบ่ วันนี้ได้แล้วก็ก่อนจะไปกินนะครับเนาะระหว่างรอ ไปล้างถ้วยกันครับ พี่น้องนี้สิได้แบบว่าบ่ต้องมาล้างหลายเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเสร็จล้างปุ๊บล้างปั๊บ วันนี้เฮาสิบ่ได้อันมาอันล้างถ้วยกองใหญ่นะพี่น้อง <laughs> ก็ล้างก็ล้างแป๊บเดียวนะพี่น้องม่วนเนาะครับเนาะ วันนี้เสร็จแล้วก็ไปกินกันเลยครับ พี่น้องนี้สีสันเป็นจังไหนครับน้ำยาครูอ๊อดเฮ็ดเองนะพี่น้องเนอะใส่ขนมเส้นลงไปหนึ่งจับสองจับตามด้วยผักตามด้วยน้ำยาครับพี่น้องป๊าดเบิ่งความข้นเด้อพี่น้องเด้อไปกินกันครับ
เสร็จแล้วครับพี่น้องมาซิมกันเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตซิมน้ำอีกก่อนนะน้อง แซ่บโสตาย เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง บ่มีถูกบ่มีผิดเนาะครับเนาะแล้วแต่คนมักรสชาติตามเจ้าของมักเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ แซ่บโสตายครับพี่น้อง แซ่บครับ